Monster.
You're not a monster.
ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วครับสำหรับเรื่องราวแอคชั่นสุดมัน รุนแรงในฮีโร่พันธุ์ท็อกซิก The Toxic Avenger หนังเรื่องนี้อาจจะดูเหมือนหนังเกรด B แต่มันเป็นแค่หน้าหนังและสไตล์เท่านั้น เพราะถ้ามองถึงดารานักแสดงแล้วเลยก็บอกเลยว่านี่คือหนังฟอร์มใหญ่ดีๆนี่เอง ในคลิปนี้ครับจังหวะจะหนังจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับหนังเรื่องนี้กัน ปลุกไฟก่อนตัดสินใจเข้าไปดูในโรงภาพยนตร์ เพราะว่าหนังคาแรคเตอร์จะจัดแบบนี้ พลาดไปคงเสียดายแย่กับ The Toxic Avengers
The Toxic Avenger.
That's what the kids are calling him. I think it's
ดูจากตัวอย่างและหน้าหนัง The Toxic Avenger เป็นหนังที่มีความโหด รุนแรง ไม่เหมาะกับคนดูทุกกลุ่มทุกวัย แต่มันไม่ใช่ความรุนแรงน่ากลัวแบบหนังสยองขวัญครับ เพราะว่า Toxic Avenger คือหนังแอคชั่นอินดี้ที่ใส่มุกตลกเสียดสีจิกกัดเข้าไปทำให้อารมณ์ของหนังกลายเป็นหนังแนวแอคชั่นคอมเมดี้
My name is Winston Goose, and I've been working for you for 13 years.
What can I do for you?
ซึ่งเรื่องราวของหนังจะบอกเล่าเกี่ยวกับตัวละครอย่างวินสตันภารโรงตัวเล็กที่ต้องเผชิญกับปัญหาความทุกข์ยากจากอาชีพการงานแถมเขาจึงต้องทำหน้าที่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว วินสตันเป็นชายที่ยอมคน ยอมปิดปาก ยอมไม่ทำอะไร เพื่อให้ตัวเองมีชีวิตรอดในสังคม เพราะเขาเป็นคนตัวเล็ก จนกระทั่งเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง มันได้เปลี่ยนชายตัวเล็กกลายเป็นตัวประหลาดหน้าตาน่าเกลียดกลับกันวินสตันใช้โอกาสนี้ออกปกป้องผู้คนในฐานะของฮีโร่คนใหม่ พร้อมไล่ล่าล้างแค้นพวกชั่วที่เคยรังแกเขาในชื่อท็อกซี่ แต่ก่อนที่เราจะตีตั๋วไปดูในโรงภาพยนตร์ครับ รู้หรือเปล่าครับว่าเรื่องราวของฮีโร่คนนี้มีมาตั้งแต่ปี 1984 แล้ว ใช่ครับ นี่คือหนังรีเมคที่หลายคนไม่ทันรู้ด้วยซ้ำนะ The Toxic Avenger เป็นหนังเก่าครับ คนดูหนังรุ่นใหญ่เรียกว่านี่คือหนึ่งในหนังเขาเลยทีเดียว โดยมีไอเดียครับเกี่ยวกับหนุ่มอ่อนแอที่พลัดตกลงไปในถังสารเคมี จนกลายเป็นมนุษย์หน้าตาน่ากลัวที่ออกมาตามล่าล้างแค้นคนที่เคยรังแกเขา และกลายเป็นฮีโร่ ซึ่งในฉบับปี 1984 ก็จะกำกับโดยไมเคิล ฮาร์ตและลอย คอฟแมน ซึ่งสารตั้งต้นของหนังเนี่ยก็จะง่ายๆเลยครับ แต่ก็ตามงบประมาณด้วย เพราะว่าตอนนั้นพวกเขาใช้งบประมาณในการสร้างไปเพียง 500,000 ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ถือว่างบน้อยมาก เรียกได้ว่าเป็นหนังเกรดต่ำเลยก็ได้ หน้าหนังที่ออกมามันเลยไม่ได้หวือหวา ตั้งแต่โทนภาพ การแสดง ไปจนถึงองค์ประกอบอื่นๆ แต่ด้วยความดูง่าย แต่ก็สะใจคนดูนี่แหละทำให้หนังประสบความสำเร็จและมีภาคต่อตามมา
Smashes hit and run drivers.
ตั้งแต่ The Toxic Avenger Part 2 ในปี 1989 The Toxic Avenger Part 3 The Last Temptation of Toxie ปี 1989 เหมือนกัน ที่จะเป็นการนำฟุตของภาค 2 ที่เหลือมาตัดเป็นภาคใหม่ เห็นปะหนังมันงบน้อยจริงๆ และ Citizen Toxie The Toxic Avengers IV หรือว่าภาคที่ 4 ในปี 2000 ครับ
Sergeant Kabuki Man, NYPD, what are you talking about?
Sergeant,
แต่ว่าก็เหมือนหนังหลายๆเรื่องนะ
NYPD.
ยิ่งสร้างก็ยิ่งคนดูน้อยลง แต่ก็ถือว่ามีภาคต่อพอสมควรเลยใช่ไหมล่ะครับเพื่อนๆ หลายคนก็คงตั้งคำถามใช่ไหมว่า เฮ้ย ถ้ามันมีภาคต่อขนาดนี้ทำไมถึงไม่ค่อยคุ้นเลย ก็เพราะว่า The Toxic Avenger มีจุดยืนของตัวเองในการเป็นหนังที่งบประมาณไม่ได้สูง ตั้งแต่ภาคแรกปี 1984 ถึงปี 2000 มันเป็นหนังที่ไม่ได้เตะตานายทุนเจ้าใหญ่ จนถึงขั้นถูกหยิบไปสานต่อให้เป็นแฟรนไชส์คู่วงการ มันเลยเป็นหนังที่คนรู้จักกันในวงแคบๆเท่านั้น ยิ่งทำยิ่งฉายรายได้กำไรก็ไม่ได้สูง เผลอๆไม่คุ้มทุนกับที่สร้างต่อด้วยซ้ำ เรื่องราวของฮีโร่พันธุ์ท็อกซิกจึงหายไปจากวงการนาน 20 ปีเลยทีเดียว เหลือแต่เพียงการถูกพูดถึงสำหรับนักดูหนังสายลึกที่มีโอกาสได้หยิบแผ่นมาดูในยุคของ CD DVD ปล่อยเช่า
Now give him back. I don't want to hurt him.
แต่สำหรับในฉบับของปี 2025 นี้ นักสร้างหนังก็ได้หยิบเอาความน่าสนใจของเนื้อเรื่องมาปัดฝุ่นใหม่ แต่ก็ยังมีเสน่ห์ของเดิมนั่นก็คือการพลิกตัวละคร และมอบมุมมองที่แปลกใหม่สำหรับคำว่าฮีโร่ในวงการสื่อบันเทิง ผสมผสานกับการนำเสนอที่มีความตลก บวกกับความรุนแรงขั้นสุดจน on air ไม่ได้เลย ส่งผลให้ The Toxic Avenger เป็นหนังที่ถูกวางกำหนดฉายทิ้งยาวนานถึง 2 ปี เพราะ Toxic Avenger เปิดตัวในรอบปฐมทัศน์ครั้งแรกตั้งแต่ปี 2023 แล้วครับ แต่ว่ากว่าหนังจะได้ฉายอย่างเป็นทางการให้ทั่วโลกได้ดู ก็ปาไปปี 2025 หรือปีนี้ และในบ้านเรา 11 กันยายนนี้ครับ ก็พร้อมจะสร้างความบันเทิงแล้วบนจอยักษ์ในโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศ บอกแบบนี้ครับว่าไว้ใจได้เลยเรื่องความบันเทิง ความแหวะแบบสุดขีด จี๊ดแบบหายใจไม่ทัน เพราะว่า The Toxic Avenger เป็นหนึ่งในภาพยนตร์ภายใต้การจัดจำหน่ายของ Cineverse ซึ่งเป็นบริษัทผู้จัดจำหน่ายภาพยนตร์เรื่อง Terrifier ที่สร้างปรากฏการณ์เขย่าคนดูจากเนื้อหาที่มีความสาดกระเซ็นไม่เกรงใจใครมาแล้วใน Terrifier ภาคที่ 3 ภายใต้การกำกับของ Michael Blair ผู้กำกับที่มีลายมือโดดเด่น ด้านการทำหนังที่มีความเป็นอาชญากรรมผสมผสานกับเรื่องราวสยองสยองปนขำ แต่ก็อัดแน่นไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกและหัวใจที่อ่อนโยน เขาถึงเหมาะมากครับในการรับหน้าที่เป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวของหนุ่มขี้แพ้ ที่แม้โลกจะใจร้ายกับเขา เปลี่ยนร่างให้เขาเป็นตัวประหลาด แต่ก็ยังฮึดที่จะออกมาปกป้องผู้คนในฐานะของฮีโร่พันธุ์ท็อกซิกได้ ร่วมมือเขียนบทกับโจริเตอร์และลอยคัฟแมนนักสร้างหนังรุ่นใหญ่จากหนังปี 1984 กลับมาเขียนบทให้กับฉบับนี้ด้วย
Jesus Christ. <laughs> Mom, shut up.
สานต่อเรื่องราวของฮีโร่พันธุ์ท็อกซิกโดยไม่ทิ้งของเก่าใช้คอนเซปต์เดิม แต่เพิ่มเติมคือมีงบประมาณเพิ่มเข้าไปทำให้หนังมีโทนเรื่องที่น่าดูมากขึ้น จริงจังมากขึ้น งานโปรดักชันดูดีขึ้น ไม่ใช่แค่จากยุคสมัยที่เปลี่ยนไป แต่รวมไปถึงงบประมาณที่ได้เพิ่มด้วย ที่บอกว่าไม่ทิ้งของเก่าก็เพราะว่า The Toxic Avenger จะยังคงโหดดิบอย่างที่บอกไป ไอเทมของตัวเอกอย่างไม้ม็อบ หรือว่าไม้ถูพื้นก็ยังถูกนำกลับมาใช้ แต่ก็ปรับให้เท่ตามยุคสมัย และจะยังคงมีความตลกขบขันครับ และมีหัวใจอย่างเต็มเปี่ยม โดยเฉพาะกับประเด็นสังคมและครอบครัวที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับความสัมพันธ์ของสองพ่อลูก
Show him your good heart.
Hey, buddy, I'm your dad.
รวมด้วยทีมนักแสดงของหนังนำโดยปีเตอร์ดิงเลดนักแสดงชายตัวเล็กจากหนังดังซีรีส์ดังมากมายครับ มารับบทเป็นวินสตันที่จะกลายเป็นฮีโร่ประหลาดท็อกซี่ เจคอบทิมเบรย์รับบทเป็นลูกชายวัยหัวเลี้ยวหัวต่อ วัยต่อต้านเบอร์หนึ่งเขาจะทำอย่างไรครับ เมื่อพบว่าพ่อของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว และเควินเบคอนในบทบาทของบ๊อบแกเบนเกอร์วายร้ายประจำภาคนี้
Realize what's at stake here? Everything! Find him, bring him here.
การันตีคุณภาพครับ อัดแน่นความบันเทิง ด้วยคะแนนวิจารณ์สูงถึง 86%จากนักวิจารณ์ และ 82%จากคนดู
Poison its own customers just to boost their own profit margins? Summon the nuts.
Okay, summoning the nuts.
และนี่ก็คือทั้งหมดของ The Toxic Avenger ครับ การกลับมาในฉบับล่าสุดหายไปนานกว่า 20 ปีอะหนังแห่งเดือนกันยายนที่ผมไม่อยากให้มองข้ามจริงๆครับเพื่อนๆ ใครที่อยากสัมผัสความบ้าบอนะ อยากดูงานเอฟเฟกต์แบบที่ไม่มีหนังฮีโร่เรื่องไหนเขาทำกัน แนะนำเป็นอย่างยิ่งครับ ก็ถือว่ากลับมาดูหนังเขาที่ถูกจับมาปัดฝุ่นให้ทันสมัยขึ้น มันแน่ๆครับสำหรับฮีโร่พันธุ์ท็อกซิก ถ้าพลาดหนังแนวนี้ในโรงเนี่ย อีกนานเลยครับกว่าจะมีแบบนี้มาให้ดูอีก อยากให้เข้าไปสัมผัสในโรงภาพยนตร์กันทุกคนนะครับ
You haven't killed anyone else, have you?
See, when you say, self-defense.
The Toxic Avenger ฮีโร่พันธุ์ท็อกซิก 11 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้นครับ ก่อนจะจบคลิปนี้ก่อนจากกันไป ถ้าหากว่าชื่นชอบการนำเสนอของจังหวะจะหนังฝากกดไลค์คลิปนี้ เพื่อให้คลิปนี้ขึ้นฟีด YouTube มากขึ้น กดแชร์เพื่อเพื่อนๆคนรักหนังรู้จักกับจังหวะจะหนัง และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดวิดีโอเกี่ยวกับภาพยนตร์แบบนี้ครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบ Love Movie Save Movie สวัสดีครับ